โดยเฉพาะผู้ชายเมื่อเข้าสู่วัยกลางคน อายุเริ่มเลข4ขึ้นไป ถ้าหากว่าคุณนะคะ ชมเขานะคะ ว่าเขาเนี่ยยังเก่ง ยังเด็ด ยังดี เหมือนกับหนุ่มๆวัยรุ่นเนี่ย เขาจะยิ่งพาว จะยิ่งภูมิใจค่ะ การที่ผู้ชายพออายุมากขึ้นเนี่ย แล้วไปหลงเด็กๆเนี่ย นั่นมันเป็นเพราะว่าเด็กสาวๆเนี่ยมักจะทำให้เขารู้สึกกระปี้กระเป๋าเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง กลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่บ้านทุกคนอย่ายอมแพ้ค่ะ
One, two, three, come on!
7 เทคนิคมัดใจสามีไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ การที่อยู่กันมานานๆหลายๆปีใช้ชีวิตร่วมกันมานานๆหลายๆปี บางครั้งมันก็อาจจะเกิดความเคยชินใช่ไหมคะ บางทีเราก็คิดว่าคงไม่เป็นไรมั้ง แต่สาวๆคุณแม่บ้านทั้งหลายคะอย่าชะล่าใจไปค่ะ เราต้องเติมความหวานเติมเสน่ห์ไว้ตลอดเวลา เพื่อจะมัดใจเขาให้อยู่กับเราไม่วอกแวกออกนอกลู่นอกทางนะคะ ในคลิปนี้นะคะ แม่จ๋ามี 7 เทคนิคดีๆ ที่ใช้มัดใจสามีมาฝากสาวๆและคุณแม่บ้านทุกคนค่ะ รับรองเลยถ้าทำได้ตามนี้นะคะ คุณสามีกลับบ้านตรงเวลาไม่วอกแวกออกนอกลู่นอกทางแน่นอนค่ะ 1. เสริมสวยให้ดูดีอยู่เสมอ อันนี้นะคะมันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ คุณผู้หญิงทุกคน อย่าร้องยี้ อย่าเบะปากนะคะ เพราะว่าผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยตกม้าตายด้วยเรื่องนี้ค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยเราลองนึกถึงตัวเรา ตัวเราเองก็อยากเห็นอะไรสวยๆ งามๆ ดูดี เวลาเราเห็นผู้ชายหล่อๆ ซิกแพคขึ้น มีกล้ามเนี่ย เราก็หันมองใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าจะทำอะไรไม่ได้ แต่ขอให้ได้มองก็รู้สึกสบายใจ ผู้ชายเขาก็เป็นเหมือนกันค่ะ ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะเมื่อแต่งงานไปแล้ว มีครอบครัวไปหลายๆปีนะคะ ปล่อยเนื้อปล่อยตัว คิดว่า อยู่กันมาหลายปี มีลูกด้วยกันแล้ว ใช้ชีวิตกันมาตั้งนาน จะมาอะไรนักหนา เห็นหน้ากันทุกวัน ชินได้แล้ว หลายๆคนก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ปล่อยให้อ้วน ผมแห้ง ผมฟู หน้ามัน เป็นสิว ฝ้าขึ้น กระเกิดกรังนะคะ ไม่เคยหันมาดูแลตัวเองเลย คือผู้ชายเนี่ยเขาก็คิดค่ะ แต่เขาเกรงใจ เขาก็เลยไม่พูด แต่เวลาเขาไปเจออะไรสวยๆ งามๆ ข้างนอกเนี่ย มันก็ล่อลวงจูงใจเขาไป เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงทุกคนนะคะ ต้องดูแลตัวเอง ไม่ถึงกับต้องแบบแต่งตัวเลิศ perfect ทุกวัน แต่ขอให้ดูดี โดยเฉพาะเวลาเขาพาคุณออกไปไหนเนี่ย เขาไม่อายเพื่อน ไม่อายใคร เวลาควงคุณไปไหนแล้วรู้สึกภูมิใจ ภรรยาผมถึงแม้ว่าจะมีลูกแล้ว แต่ก็ยังดูแลรูปร่าง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผอมไม่ได้ firm แต่ก็ดูแลรูปร่างให้พอดี อย่าให้อ้วนเพละจนเกินไป แต่งหน้าแต่งตาบ้าง ไม่ใช่ออกไปไหนก็หน้าสดตลอด หน้ามัน หน้าแห้ง เป็นฝ้ายังไงก็ไปอย่างนั้น เวลาเขาออกไปไหนเขาจะได้ชวนคุณไปด้วย เพราะเขารู้สึกว่าเวลาเขาไปไหนกับคุณเนี่ย เขารู้สึกภูมิใจ คุณดูดี คุณแต่งตัวสวยตลอดเลย ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสำอางแพง ไม่จำเป็นต้องใช้เสื้อผ้าราคาแพง ขอให้แต่งตัวดูดีเหมาะสมค่ะ อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไปนะคะ อันนี้สำคัญมาก 2. หมั่นเอาอกเอาใจ อันนี้นะคะก็สำคัญเหมือนกัน ผู้หญิงหลายๆคนก็บอกว่าฉันก็เหนื่อยนะ งานบ้านฉันก็ทำลูกฉันก็เลี้ยง งานนอกบ้านฉันก็ต้องทำแล้วไหนยังจะต้องมาเอาใจคุณสามีอีกเหรอ ถ้าเราคุยกันดีๆนะ งานบ้านเนี่ยเราก็แบ่งกันทำงานนอกบ้านก็ต่างคนต่างทำพอกลับมาบ้านเนี่ยเราก็ช่วยกันทำงานบ้าน เรื่องลูกเราก็ช่วยกันดู และสลับเวลานิดนึงมาดูแลเอาอกเอาใจเขาบ้าง ถามเขาอยากดื่มกาแฟไหมคะ หิวน้ำไหมคะ และผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะผู้ชายเมื่อเข้าสู่วัยกลางคน อายุเริ่มเลข4ขึ้นไป ถ้าหากว่าคุณนะคะ ชมเขานะคะ ว่าเขาเนี่ยยังเก่ง ยังเด็ด ยังดี เหมือนกับหนุ่มๆวัยรุ่นเนี่ย เขาจะยิ่งพาว จะยิ่งภูมิใจค่ะ การที่ผู้ชายพออายุมากขึ้นเนี่ย แล้วไปหลงเด็กๆเนี่ย นั่นมันเป็นเพราะว่าเด็กสาวๆเนี่ยมักจะทำให้เขารู้สึกกระปี้กระเป๋าเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่บ้านทุกคนอย่ายอมแพ้ค่ะ ใช้คำพูดที่แบบทำให้เขารู้สึกว่าพี่เนี่ยเก่งจังเลย พี่คะเปิดขวดน้ำให้หน่อย ขวดน้ำเปิดไม่ออกค่ะพอเขาเปิดให้เสร็จบอกโหพี่เนี่ยเก่งจริงเลยนะคะ ยังแรงดีอยู่เลย หนูเปิดยังไงก็เปิดไม่ออกค่ะ พี่ยังแรงดีเหมือนตอนเป็นวัยรุ่นตอนที่เราจีบกันใหม่ๆเลยนะคะทำให้เขารู้สึกภูมิใจแล้วก็พาวในตัวเองค่ะ 3. เรื่องเสน่ห์ปลายจวักทำอาหาร อันนี้ก็เข้าใจค่ะ หลายๆคนก็อาจจะทำอาหารไม่เก่งทำอาหารไม่เป็น แต่ถึงแม้ว่าคุณจะทำไม่เป็น คุณทำไม่เก่ง แต่ถ้าคุณจัดหาอาหารที่อร่อยมาให้เขาได้กินบ้าง ในโอกาสพิเศษบ้างก็ยังดีค่ะ อาจจะไม่ได้ทำทุกวันนะคะ แต่หาโอกาสพิเศษ หาอาหารอร่อยๆมาให้เขาทานบ้าง ไม่จำเป็นต้องทำเองก็ได้ค่ะแต่ถ้าทำเองได้มันก็จะดีมากๆเลยนะคะ หรือถ้าจะให้ดีนะคะ ใครที่ทำอาหารไม่เป็น แล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็ไปฝึกไปลองทำ แล้วก็หามื้อพิเศษให้เขารับประทาน เขาจะรู้สึกดีใจมากเลย เพราะคุณให้ความสำคัญกับเขา คุณพยายามที่จะฝึกตัวเองเพื่อเขาค่ะ 4. นัดเดทกันเหมือนตอนแรกรักบ้างค่ะ เขาเรียกว่าเติมความหวานให้กันนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับสามีเนี่ยจะอยู่กันมานานแค่ไหน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณกับเขาจะไม่สามารถออกไปเดทกันได้ไปดูหนังด้วยกัน2ต่อ2 ไปดินเนอร์ด้วยกัน2ต่อ2นะคะ เหมือนตอนที่คุณกับเขาเนี่ยเป็นแฟนกันใหม่ๆ เคยดูหนังฝรั่งไหมคะ ฝรั่งเนี่ยเขาจะมีธรรมเนียมแบบนี้เลย ถึงแม้ว่าเขาจะแต่งงานมีลูกกันแล้วก็ตาม เขาจะต้องมีนัดพิเศษออกไปดินเนอร์กัน2คน ออกไปดูหนังกัน2คน ไปเที่ยวกัน2คน เติมความหวานให้กันเหมือนกับตอนที่ยังเป็นแฟนกัน ฝากลูกไว้กับพี่เลี้ยง หรือจะฝากลูกไว้กับญาติพี่น้องก่อน ขอให้มีเวลาให้กัน2ต่อ2บ้าง 5. ใส่ใจเรื่องกิจกรรมบนเตียง เรื่องนี้สำคัญมากๆในชีวิตคู่เลยนะคะ แต่ไม่ต้องแสดงออกให้คนอื่นเห็นค่ะ แต่สำหรับคู่ของเราแสดงออกอย่างเต็มที่ไปเลยค่ะ โดยเฉพาะกับคุณผู้หญิงเนี่ยด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีของบ้านเรา อาจจะทำให้ผู้หญิงไม่ค่อยกล้าแสดงออกเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากในชีวิตคู่ของคนสองคนนะคะ คุณชอบแบบไหนชอบอะไร ก็บอกเขาไปค่ะ อยากให้เขาทำแบบไหนทำอะไร และคุณนะคะก็ต้องพยายามรู้ด้วยว่ารสนิยมของเขาเป็นแบบไหน ถามเขาค่ะว่าเขาชอบอะไรชอบแบบไหนอยากให้ทำแบบไหนให้แล้วก็พยายามจัดสิ่งแวดล้อมให้โรแมนติกให้กระชุ่มกระชวยให้มีการเซอร์ไพรส์บ้างค่ะเริ่มง่ายๆเลยนะคะแค่ชุดนอนที่ใส่แล้วไม่ได้นอนอันนี้หามาใส่ได้เลยค่ะ6นะคะทำบ้านของเราเนี่ยให้เป็นสถานที่ที่อบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยค่ะเมื่อเขานะคะกลับมาจากที่ทำงานกลับมาจากนอกบ้านถ้าเขารู้สึกว่าบ้านเนี้ยมันน่ากลับมันอบอุ่นมันปลอดภัยกลับมาแล้วมันสบายหูสบายใจเขาก็อยากจะกลับบ้านค่ะแต่ถ้ากลับมาแล้วมันมีแต่เสียงเอะอะโวยวายด่าทอทะเลาะกันนะคะแน่นอนเป็นใครก็ไม่อยากกลับมาค่ะและ7นะคะให้กำลังใจเขาบ้างส่งข้อความไปให้กำลังใจเขาอาจจะแปะเป็นโพสต์อิทหรือว่าส่งข้อความทางไลน์ทาง message ทางโทรศัพท์ก็ได้อันนี้นะคะมันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆค่ะแต่มันเป็นการมัดใจเลยนะคะเพราะสามีเองเนี่ยเวลาเขาออกไปเผชิญโลกภายนอกเวลาเขาออกไปทำงานข้างนอกไปเจอผู้คนไปเจอปัญหาเขาก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันค่ะแต่ผู้ชายหลายๆคนเนี่ยด้วยความเป็นผู้นำใช่ไหมคะเขาก็ไม่ค่อยแสดงออกว่าเขาอ่อนแอแต่เราเป็นผู้หญิงเราต้องหมั่นสังเกตค่ะวันนี้ดูเครียดไปหรือเปล่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะที่รักเรื่องงานเป็นยังไงบ้างสู้ๆนะคะกลับมาบ้านวันนี้เดี๋ยวทำกับข้าวไว้รอค่ะคืนนี้มีของขวัญให้นะคะมันก็จะช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับเขาในการทำงานแล้วก็อยากกลับบ้านมาหาเราค่ะและนี่นะคะก็คือ7เทคนิคดีๆในการพิชิตใจสามีไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางค่ะคุณแม่บ้านและสาวๆทั้งหลายลองนำไปใช้กันดูนะคะใช้แล้วได้ผลยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันบ้างนะคะหากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะขอให้ทุกคู่มีความสุขนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย